สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง รอบเช้ารอบบ่ายวัน วันศุกร์วันที่สามสิบเดือนหก สิ้นเดือนกันแล้วเนาะกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า อ่าสำหรับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยแอดจอยทำให้สองสูตรเนาะจ้ะสูตรแรกแอดจอยลงไปแล้วเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจหรือว่าหาบ่เจอกะ อ่าสามารถลองรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะสำหรับสูตรที่สองรัฐบาลไทยนี่อาจสิเจอกันอีกที่วันที่หนึ่งเนาะจ้ะสิให้ตัวใดสีใดตัวใดก็อันนี้ก็ต้องกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางจ้าสำหรับผลของวันที่ยี่สิบเก้า อ่าวันที่ยี่สิบเก้าฮั่งเส็งรอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ห้ากับสี่ ผลของรอบเช้าบนออกศูนย์ สอง สี่ สอง สี่จับคู่เข้าไปที่สี่สอง อ่าแต่ว่าบ่ได้มาตัวเน้นเนาะจ้า สี่สองมาสองสี่ เด่นสี่วิ่งรูดสี่ มาจ้า สำหรับล่างพลาดไปเนาะจ้าแปดหนึ่งเด่นแปดวิ่งรูดแปดหายรอบบ่ายมาในรอบเช้ามันจะสำหรับคู่เด่นของเราสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและ รอบบ่าย อ่าสำหรับรอบบ่ายของเราก็พลาดไปนอกจากเจ็ดกับแปดวิ่งรูดพ้นออกสี่สามหก หกเก้าอ่าโอ้โหแปดเก้าเนาะ แปดเก้ามาหกเก้าอ่ายินดีกับคนที่ตามนอกจากยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามแต่สำหรับหุ้นฮั่งเส็งของเราก็ถือว่า อ่าได้เฮได้กินได้โดดกันไปเนาะจ้ะรอบเช้าสี่สองสองสี่จ้าตามต่อรุ่นต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สามสิบ วันศุกร์เนาะจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางตัวเลข เกิดจากการคำนวณเนาะจ้ะอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะจ้ะย้ำว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่ แอดจอยลงให้เนาะจะมีทั้งอ่า หุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเส็ง ลาวพัฒนาฮานอยรัฐบาลไทยจ้า สำหรับหุ้นฮั่งเส็งวันที่สามสิบรอบเช้ามื้อนี้ได้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่ห้ากับสี่ เด่นหาวิรุธหาจับคู่หาสอง ห้าแปด ห้าเก้า โอ้โหห้าแปดมาเขียนห้าเก้าอีก หาเก้าเขียนหาแปดหาแปดสองรอบเดี๋ยวเอาใหม่เนาะจ้ะ ห้าสองห้าแปด ห้าเก้าจ้ะ ห้าหก ห้าศูนย์ สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่มีสี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก รอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่แปดกับเจ็ด เด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่แปดหก แปดเก้า เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นแต่ละรอบจ้ารอบบ่ายเน้นอยู่ที่ เจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดสามแปดหก สี่ห้า สี่แปด ห้าเก้ากับ ห้าหกจ้า สำหรับหุ้นฮั่งเส็งมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้นอกจากแนวทางของเฮามื้อนี้สิมาให้ตามสูตรอีกหรือบ่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ามื้อนี้ก็ อ่ะมีหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะทางลาวพัฒนาห้าหน่วย หุ้นนี่เคอีหุ้นฮั่งเส็งเนาะจ้าก็ขอให้ ปังปังรวยๆกันทุกๆแนวทางเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า